สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ รถน้ำมาส่งนะคะ มาส่งน้ำประมาณ เจ็ดแปด ถังนะคะ ก็ขอบพระคุณนะคะสำหรับค่าใช้จ่ายนะคะ ที่ ท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านสนับสนุนให้มีไว้ใช้ จ่ายกับเด็กๆด้วยนะคะ แล้วตามที่เคยพูดไว้นะคะว่าจะเอาลู่วิ่งอันนี้เข้ามาให้เด็กๆข้างบ้านได้เล่นกัน เปลี่ยนกันนะคะเล่นนะคะ คือเขาก็ยังเล่นไม่เป็นนะคะ เขาก็ยังเล่นไม่เป็น อาจจะยังไม่ชินนะคะ ตอนที่เอาไว้หน้าบ้านน่ะ เจ้านายเขาวิ่ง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 อยู่นะคะ น้องเจ้านายน่ะเขาวิ่งได้ แต่ว่าเราถ่ายคลิปไม่ทัน <laughs> ต้องซื้อผ้าอันนี้มาเปลี่ยนค่ะ เพราะว่าเขารับเล็บค่ะ เขารับเล็บแล้วมันขาด น่าจะมีสำรองขายอยู่นะคะ น่าจะ น่าจะขายเฉพาะผ้าเนี่ย น่าจะมีอยู่ จะซื้อมาเปลี่ยนให้พวกเขานะคะ ก็รู้สึกเป็นกังวลอยู่ เพราะว่าเด็กๆไม่ได้ชมวิวนะคะ แต่ แต่ว่าก็มัน โอ้ย แม่จำ แม่ แม่จำปานอนแบบ กลุ้มใจอะไรก็ไม่ทราบนะคะ อันนี้แม่น้ำใส แม่ดำนะคะ ทำไมพากันมานอนแบบนี้นะ มันเย็นหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะ ระหว่างการชมวิวกับความปลอดภัยมันก็ มันก็น่าเห็นใจเด็กๆพอๆกันนั่นเลยค่ะ แต่ว่าถ้า ถ้าไม่มีสังกะสีอ่ะ เขาก็จะมองจะเอกับ กับข้างบ้านเต็มๆเลยนะคะ เผื่อทะเลาะกัน เผื่อเสียงดัง เผื่ออะไรก็กลัวเขามองมาแล้วเขาก็ อาจจะเคืองหูเคืองตาเขาอย่างเงี้ยค่ะ เราไม่รู้จักนิสัยเขาด้วยนะคะ ก็ พยายามเอาอะไรออก เอาไปให้เขาเล่นนะคะ ก็เลยเอา โอ้ย นี่นี่ ไม่ได้กลัวเขานะคะ วีจิ เด็กในบ้านนะคะ ดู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  แยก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  นั่นแหละค่ะ ก็เลยเอาน้องเมตตาออกมาเล่นด้วยนะคะ น้องเมตตานะคะ ออกมาเดินเล่นข้างนอกบ้างนะคะ นั่นแหละค่ะ ก็อย่างที่นุกพูดนั่นแหละค่ะ แต่ว่า สังกะสีเนี่ย มันกันฝนสาดแน่นอนค่ะ มันกันได้ มันกันได้แน่นอน กันแดดได้ด้วยนะคะ วันนี้ก็บรรยากาศฝนตกอีกค่ะ เมื่อวานนี้ก็ตก โชคดีที่เมื่อวานไม่ตกตอนที่ทำรั้วนะคะ โชคดีมากเลย ทำจนเสร็จเรียบร้อยเลย แต่วันนี้ห้าโมงเช้าฝนตกลงมาหนักเลยค่ะ ตอนนี้ ตอนนี้ก็ยังเป็นครึ้มฟ้าครึ้มฝน จะตกไปเรื่อยๆนะคะ จะตกไปเรื่อยๆ นี่หยอกกัน จริงๆแม่นุกถ่ายคลิปน้องตุ๊กตาไว้อยู่นะคะ ถ่ายคลิปน้องตุ๊กตาไว้อยู่ อ่า เดี๋ยวค่อยชมคลิปหน้าก็แล้วกันนะคะ น้องตุ๊กตาค่ะ ไม่อยากจะพูดถึงพุงเขาเลยนะคะ อันนี้นุกถ่ายเอาไว้แล้วก็เอาตัดต่อมารวมกันนะคะ ถ่ายไว้วันที่ฝนมันไม่ตกนะคะ พุงของตุ๊กตานี่แน่นมากนะคะ พุงแน่นมากเลย เขากินวิตามินเนาะเช้าเย็นแล้วเขาก็หิวอาหารแล้วเขาก็กินเก่งมาก น้องตุ๊กตานะคะ คือตัวหนักขึ้นเลย โอ้เจ้าแม่ เจ้าแม่ค่ะ เจ้าแม่ เจ้าแม่เหมียวเล็กค่ะ นี่นุกต้องอยู่คุมนะคะ ไม่งั้นอาจจะรังแกน้องได้นะคะ แต่ว่ากับ กับถุง อ่า กับผาสุกกับถุงเงินนี่ เหมียวเล็กนี่ เห็นไม่ได้เลยนะคะ เห็นแล้วแบบ วิ่งเข้าใส่เลยนะคะ ก็ งงว่าทำไมแมวไม่ถูกกันเหมือนกันนะคะ น้องวีจินะคะ วันนี้ทำอะไรหลายอย่างมากค่ะ ฝนก็ตกนะคะ จะพาเมื่อวานนี้นะคะ มีเรื่องจะเล่านะคะ ไปซื้อขนมจีนอยู่ร้าน ขายขนมจีนแถวบ้านเนี่ยค่ะ ไปเจอลูกแมวนะคะ เจ้าของเขา ทำอะไรไม่เป็นเลย ลูกแมวแบบตาปิด แม่แม่แมวหนีไปไหนก็ไม่รู้ค่ะ ลูกแมวตาปิดแล้วแบบตาอักเสบลืมตาไม่ได้เลยเหมือนแมวตาบอดเลย ไม่มีใครถ่ายคลิปให้นุกเมื่อวานเมื่อวานนุกว่าจะถ่ายคลิปให้ดูอยู่ นุกก็รีบกลับมาบ้านแล้วก็ดูน้องผอมแบบ โอ้ยน่าสงสารมากเลยค่ะ แมวน้อยสองตัวนะคะ เขาก็เลี้ยงในกรงนะคะ แต่ว่าเขาทำอะไรไม่เป็น อาหารเปียกเขาไม่รู้จัก อาหารเขาก็เลี้ยงไปตามอัตภาพค่ะ น้องไม่กินอะไร แล้วน้องก็ผอม แม่น้องก็ไม่อยู่ สงสารมากเลย วันนี้นึกว่าจะไปดูอีกอยู่นะคะ เดี๋ยวตาถ้าตาน้องไม่หายนึกว่าจะเอา อ่า น้องอะไปหาหมอนะคะ ไปหาหมอใกล้บ้านนี่เขาจะดูว่าน้องตาเป็นหนองอะ ตาน้องเป็นหนอง แล้วนุกก็เอาสำลีชุบน้ำ แล้วนุกก็เช็ดตาให้เปิดขึ้นนิดนึงตาเขาเมื่อวานนี้ แต่ว่าวันนี้ยังไม่ไปดูอีกเลย ตาเขาอาจจะเป็นอีกนะคะ แต่ถ้านุกไปนุกจะถ่ายคลิปให้ชมนะคะ แล้วก็คลิปหน้าจะเป็นคลิปที่ น้องตุ๊กตาเขาได้อยู่กับแม่เปิดนะคะ ในกรงนะคะ คอยรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ